สวัสดีค่ะ มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินพิซซ่าเด้อค่ะ พิซซ่าสองหน้าสองถาดเด้อค่ะ ถาดน้อยสิเป็นแฮมปูอัดค่ะ นี่ นี่ค่ะ ถาดน้อย 49 บาทเด้อค่ะ อันนี้ถาดกลางจะเป็นผักโหมอบชีสนี่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ 69 บาท อันบ่แม่นของพิซซ่าดอกค่ะ ที่เขามาขายกันน่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาใส่จาน มันจั่งสิเห็น เป็นตากิน เป็นตากิน เป็นตาแซ่บค่ะ มันค่ะ แป้งเป็นหนานุ่ม โอ้ย ตายแล้ว ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ มันออกมาบ่งาม โอ้ย ต้องเรียงใหม่ก่อน เขาอุตส่าห์เฮ็ดมาให้งามๆ ซุ่มซ่ามอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นมาเบิ่งอันนี้เด้อค่ะ ผักโหมอบชีส โอ้ ทำไม โอ้ย จะมาเป็นคนซุ่มซ่ามแท้ล่ะค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่งาม โอ้ย ออกจากอันนี้เบิดละ เพิ่นเฮ็ดมางามๆ นะ เบิ่งเจ้าของอันเฮ็ดอันแตกออกเบิด ซิมก่อนค่ะ แซ่บ เห็นบ่ค่ะ ขอกินอันนี้ก่อน ผักโหมอบชีสชอบมาก นี่ค่ะ น่ากินไหมอ่ะ นุ่ม มากินแป้งรอบดึก แฮงสิอ้วนคักบัดน่ะ ปูอัดก็แซ่บ แซ่บค่ะ บ่แพงเลย พอกินอยู่ 49 69 แต่ว่าอันนี้สิออกเค็มๆ จักหน่อย พี่น้องกินข้าวแลงไหมคะ มาเด้อ มากินพิซซ่านำกัน กินแทนข้าว กินน้ำก็เหี่ยแล้วเจ้าของ กินอันนี้มันก็บ่คือกินข้าวแล้วนะคะ มันก็บ่อิ่มคือข้าวล่ะ ก็สิกินได้หลายปานใด อันนี้แซ่บ ผักหอมอบชีส ได้หลายเลยค่ะ ได้ตั้งหลายชิ้น ฝนตกบ่ค่ะ ครึ้มมาซื่อๆ ก็บ่ตกมื้อเนี่ย แข็ง ตรงขอบๆ มัน อันนี้มันจะออกเค็มๆ กันแฮมนะคะ หล่นอีกแล้ว คนอีหยังสิมาปุ่มสั่ง กินโลดเนาะค่ะ มันเป็นหยังหรอก เจ็บอยู่ เป็นโต๊ะ อันนี้มันเค็ม น้ำ เนี่ยเรื่องของเปียก เดือนนี้ใช้สีฟ้าค่ะ วันแม่ เออ ใช้สีเหลือง เริ่มสิอิ่มแล้วค่ะ กินไปหลายชิ้นแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนำเด้อ ฝากแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ายอดสิได้ขึ้น <laughs> คือหมู่จั่งซี้นะ อิ่มแล้วค่ะ แป้งเนาะ มันอิ่มเร็ว ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไว้พ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ